เอาละครับผมสวัสดีครับมาพบกับอีกหนึ่งปัญหาหลักนะครับผม ก็เป็นการปลดกลไกความปลอดภัยของก้นบล็อกปืนนะครับผม ก็มันจะมีบอกใน quest นะว่าแท่นคริสตัลบนพื้นนี่ให้กระพริบทีๆนะผมระดับกลางๆนี่ค่อยๆกระพริบ แล้วก็แบบสูงที่สุดก็คือแบบเชื่องช้าแบบเป็นเต่าสิงเลยนะฮะโอเคมาเริ่มจากอันที่สูงที่สุดนะครับผมก็คือจุดนี้นะ ใกล้ๆนี้เลย ลืมบอกไปเมื่อกี้จุดที่เรายืนนะฮะเราสามารถตรวจสอบได้นะครับว่า จุดที่เราต้องมามันมีตรงไหนบ้าง โอเคนี่มันกระพริบแรงมากนะฮะ นี่อันนี้จะช้าสุดนะฮะนี่โคตรน่าจะช้าสุดแบบโคตรช้านะฮะ แล้วก็มาอันที่สองนะครับผม ดูยาวๆไปนะฮะมันไม่ต้องตัดนะของแค่นี้ จะตัดจะงงอีกโอเคครับผมปึ้มเข้ามา โอเค ก็คือผมมาทำอันสุดท้ายนู่นไว้อยู่แล้วนะอันสุดท้ายก็คือเป็นแบบถี่ๆนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะดูความถี่ของอันที่สองมันจะเป็นอย่างนี้นะฟึมฟึมอย่างนี้ฮะ เราจะมาดูอันที่สามนะฮะ ยังทำก็คืออันที่สามเนี่ย มันจะเป็นจุดที่อยู่ในพื้นเห็นไหมฮะข้างหน้าแสงอ่ะซึ่งเราสามารถใช้คาถาที่เราอัปเกรดมาแล้วนะคาถาเรากดทำลายอันม่วงๆที่อยู่ในพื้นได้นะครับผมที่มันเหมือนตุ่มหนองอ่ะ ผม ถึงให้ดูมามันจะโอ้มันดูไม่ได้ด้วยดิเดี๋ยวผมเอาคลิปแถมให้ตรงช่วงท้ายนิดหนึ่งนะผม ดูไปเลยว่าความต่างของกระพริบเร็วกระพริบช้าเป็นยังไงมันมี3ระดับเราจะมองกันได้ง่ายเลย โอเคครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ